ค่ะกราบสวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 ของลาวพัฒนาเนาะ ค่ะ อากาศร้อนค่ะพี่น้อง ได้ใส่ผ้าชุบน้ำเย็น ปั่นหมาดประคบ หรือห่อโทรศัพท์เป็นระยะระยะมันร้อนอุณหภูมิมันสูง โทรศัพท์บ่ไปหนาเลยค่ะบอกความร้อนเกินความร้อนเกินคือ ช็อตต่อช็อตโทรศัพท์เฮามันก็บ่แม่นของยี่ห้อแพงๆคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ การแก้ปัญหาก็ต้องรู้จักแก้ไปได้ไปเรื่อยๆต้องกราบขอโทษขออภัย FC พี่น้องเนาะค่ะ ความร้อนมันขึ้นเนาะค่ะ ความร้อนมันบอกเลยว่าความร้อนสูงนะคะ กะจังว่ากันไปรอบหน้าๆไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะขอให้ตัวเลขข้อมูลเฮาเดินกับพ่อนะคะแนวอื่นบ่เป็นหยังเนาะค่ะ ต้นทุนของคนเฮาบ่เท่ากัน นะคะเมื่อกี้แอดลงคลิปหลักสิบล่างไปแล้ว ชุดหนึ่งเนาะค่ะ มี FC ผู้หนึ่งท่านหนึ่งเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ว่าเวลาเอามาให้ดู10สูตรหลังออกเอามาโชว์แค่3สูตร10สูตรมันหลุด7ก็ต้องเอามาให้พี่น้องเบิ่ง3เพราะว่ามันหลุดเฮาจะเอาออกเลยค่ะ FC นะคะ เฮาจะเอาออกถ้าหลุดแล้วจะเอามานำเสนอผู้ใดสิมาเบิ่งเนาะค่ะ นอกจากว่าคือตัวเลขแนวทางของเฮาไม่มีการตั๋วเนาะค่ะบ่ตั๋วเข้าคือเข้าหลุดคือหลุดหลุดคือเอาออกค่ะเอาสูตรใหม่มาลงเป็นหยังคือเอาสูตรใหม่มาลงเพราะว่าเฮาเป็นผู้เฮ็ดแนวทางเนาะเฮาก็ต้องนำเสนอสูตรใหม่สูตรเก่าที่มันหลุดเราก็ต้องเอาออกค่ะเอาสูตรเก่ามาลงทั้งๆที่หลุดก็ได้ค้อนเท่าแล้วเนาะพี่น้องว่าบ่ เนาะค่ะ ผู้ใดจะมาเบิ่งเนาะค่ะเฮาก็พยายามเด้ค่ะ FC เฮาพยายามหาตัวเลขแนวทางบวกจน ทั้งบวกทั้งบวกทั้งลบทั้งเดินหน้าทั้งถอยหลัง ทั้งสูตรก็บ่คือบ้านเขาเจ้าก็มีเนาะค่ะย้อนหยังย้อนอยากให้มันเดินพี่น้องเนาะค่ะอยากให้เดินอยากให้เป็นหนทางที่ช่วยเหลือ FC พี่น้องถามว่า ใส่ใจมากบ่ก็บ่ดอกค่ะแต่กี้น่ะใช่แต่เดี๋ยวนี้แค่อธิบายแล้วก็จบบ่ได้เอามาแบบว่าอุ๊ยไปกินข้าวนั่งแค้นอักๆลมสวนดันทุลังออกมาแล้วบัดนี้เนาะค่ะ เพราะว่าผู้เพิ่นดีหลายเนาะพี่น้องผู้เพิ่นดีหลายหลายค่ะ ก็เลยคิดพ้อผู้เพิ่นดีซะเพราะว่าหยังเพราะว่าคนเฮามันบ่สามารถที่จะ ห้ามได้ห้ามปากคนที่เขามาเพื่อจะพูดนู่นนี่นั่นอันนี้งี้แต่ว่าในเมื่อเราห้ามไม่ได้แอดก็เลยห้ามใจเจ้าของดีกว่าไม่ฟุ้งซ่านตาม เพราะว่าเราทำดีที่สุดแล้ว ถามว่าแก้ไขไหมเฮาเอาคำเว้าคำขอคอมเมนต์ของ FC ที่ว่ามันเป็นประโยชน์กับแอดกับตัวผู้อื่นเนี่ยแอดจะเอาเขามาพิจารณาแล้วแก้ไขตามเหตุการณ์ทุกครั้งค่ะ แต่คอมเมนต์ใดที่บ่สร้างสรรค์บ่เกิดประโยชน์กับคนส่วนรวมหรือตัวแอดเองแอดขออนุญาตลบในใจ ค่ะ ไปเบิ่งแนวทางพี่น้อง คำเตือนทางช่องทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางจับจองสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณค่ะ ย้ำเป็นแค่แนวทางเนาะพี่น้องเนาะค่ะเฮาบ่เก่งเฮาก็จังได้หาบักหลายสูตรมาลงนะคะ แต่หลายสูตรแล้วก็หลุดอยู่พี่น้อง <laughs> เนาะค่ะ ย้อนว่าเฮาบ่ทันได้เก่งค่ะ แอดเว้าเสมอว่าแอดบ่แน่ บางท่านก็ว่าถ้าแน่จริงทำไมไม่ให้คู่เดียวบ่ทันแน่ดอกค่ะครูบา50กว่าปีบัดนี้แล้วใกล้จะ60แล้วก็ยังบ่ทันแน่อยู่ค่ะ เฮาอาศัยหลายสูตรมาให้นำเสนอให้พี่น้องมักสูตรใดก็ตาม สูตรใดมันหลุดเฮาก็เอาออกเนาะ ค่ะ ขอบคุณพี่น้อง FC ผู้ท่าน เข้ามารับชมเราบ่ต้องย่องแอดหรอกค่ะ กำลังใจสำคัญก็สำคัญที่สุดล่ะค่ะกำลังใจพี่น้องให้กำลังใจดีมาก แอดจะถือว่าส่วนหน่อย แต่บ่มีช่องใดที่จะแบบอุ้ยฉันชื่นมื่นกับคอมเมนต์นี้จังเลย มันหน่อยพี่น้องเนาะค่ะ มันหน่อย ขนาดช่องใหญ่ๆก็ยัง หัวซักคือกันเนาะค่ะ เพราะว่าหยังมันเฮ็ดยากคือหยังได้พี่น้องกับแนวทางเลขเป็นหยังคือบ่เซาซั่นอันนี้ว่าเอาเอง นะคะเซาจั่งใดใจมันรักเนาะถ้าตกสางแอดก็สิเอาลงนำได้สมุดกับปากกาเด่น ใจมันรักเฮ็ดงานกับงานที่เฮารักน่ะมันมีความสุขตัวด่าโลดว่าโลดค่ะ อันนี้เอาขึ้นมาเว้าเพื่ออยากให้ที่สาธารณชนรับรู้ว่าเอ้ยเฮาเฮ็ดขนาดนี้ยังมี โอ้ยบ่อยากใส่คำไปทั่วเนาะพี่น้องมันบ่ดีเนาะแอดก็บ่ยังบ่อยากให้ผู้อื่นมาใส่คำไปทั่วกับเจ้าของเนาะค่ะ เอาไปเบิ่งแนวทางดีกว่าพี่น้อง เอาหัวมื้อแลงเอาให้มันอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าลาวพัฒนาเพิ่นจะหยุดหมดอาทิตย์เลย จากวันจันทร์จันทร์พุธศุกร์นี่หยุดเลยค่ะหยุดสงกรานต์หยุดปีใหม่คือกัน เห็นช่องใหญ่ๆเพิ่นว่าเด้ค่ะ เนาะค่ะ เห็นช่องใหญ่ๆเพิ่นว่าก็เลยว่านำเพิ่นเพราะว่าเพิ่นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ข้อมูลเพิ่นแน่นเนาะค่ะ งวดที่แล้วสูตรนี้ของเฮาสุยแต้มหนึ่ง FC เขามาคอมเมนต์อยู่แอด94คักๆขอโทษเด้อค่ะพี่น้อง หลุดจ่อยเนาะค่ะหลุดจ่อยชนศูนย์งวดที่แล้วของเฮาชนศูนย์มากเลยเด้แนวทางบ่มา เนาะค่ะ เบรกจึกอยู่ฮอดเลขเก้า ซื้อลือเลยค่ะพี่น้องนะคะ งวดนี้สูตรนี้มันบ่หลุดได้พี่น้องได้มา3งวด งวดนี้จาก4เป็น5โอ้ยเสียดาย มื้อนี้ได้7กับ8แถวบนข้างล่าง6 8 2พี่น้องแคปไว้เถอะเบิ่งคันบ่ทันพร้อมจะตามก็ได้เบิ่งซะก่อนทุกสูตรเข้ามื้อนี้มื้ออื่นหลุดคือกันค่ะ พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะ แอดมีความปรารถนาดีอยากเอามาให้เบิ่งเป็นแนวทาง โพดโพเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามันหลุดแอดก็ต้องขอโทษขออภัย FC พี่น้องหลายๆ ไปเบิ่งสูตรเด่นตัวเดียวค่ะ สูตรนี้งวดที่แล้วก็เดินที่เลข5งวดนี้ได้เลข4 นะคะได้เลข4แล้วเอาลงอีกจักหน่อยนะคะได้เลข4บัดนี้พี่น้องคะ คลิปหนึ่งที่แอดเอาลงไปแล้วเมื่อกี้เนี่ย มันก็ชนกันที่เลข4ขออนุญาตเด้อท่าน AI เนาะค่ะ สูตรนี้ ชนกันที่เลข4มันก็ออกตัวกลับ5995อันนี้บ่ออกอันนี้ออก5445ส่วนใหญ่มันจะออกตัวกลับ พี่น้องมักเบิ่นก็จัด44ไปเลขวันศุกร์มันชอบเบิ่นสิมาบ่อย่าด่าแอดเด้อค่ะมันบ่มาพี่น้อง <laughs> เนาะค่ะ ไปแบบสบายสบายพี่น้องค่ะ ถือด่ากะบ่เป็นหยังถือว่าเอาบุญนำเพิ่นมื้อนี้วันพระพร้อมอะค่ะวันพระที่แอดได้บุญนำเพิ่นเนาะค่ะอยากนำเสนออยากให้พี่ให้น้องข้อมูลเก่ากะเสี่ยงที่การเอาลงก็ยังเอามาลงย้อนอยากให้เห็นเนาะค่ะ โอ้ยแต่นายเอาหน้าจิตตังพี่น้องห้ามเพิ่นว่าได้ก็ห้ามเจ้าของนี่ล่ะมื้อนี้เอาบุญพร้อมเนาะค่ะ เอาบุญพระเวท มื้อนี้วันพระพร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสูตรนี้ได้เลข4ไปดูสูตรที่เดินยาวกว่านี้ได้ตัวไหน สูตรนี้ได้1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6สูตรได้เลข7มื้อนี้ ได้ที่เลข7มื้อนี้งวดที่แล้วได้9เนาะค่ะงวดที่แล้วได้9หรือสิเป็น7447หรือสิเป็น744เลขชอบเบิ้ลวันศุกร์เด้อพี่น้องเนาะค่ะ งวดที่แล้วก็เข้า95 2คู่นี้ประกบกัน งวดนี้ได้45สูตรนี้บ่กลับกันดอกค่ะเพราะได้ตัวกลับคือสูตรว่าหันนะคะ95 81แต่ว่ามันไปบนราง4509 74จะมาไหมแอดฟันแท้มื้อนี้74เนาะค่ะเห็นบ่พี่น้องมันประกบกันออกได้จังซี่เลยเด้ นะคะ อันคนละสูตรคนละหม่องในเล่มใหญ่เพราะว่าแอดเฮ็ดสูตรไว้หลายลาวพัฒนานี่ก็บัก2เล่มคือกัน จักสูตรใดมันสิเข้าถ้ามันหลุดก็คือเฮาเรียกสูตรบ่ถูก เข้าทุกงวดล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าสูตรเฮามีเป็นร้อย FC ว่าเอาเวลาเอามาลงคือลงหลายแท้บัดนำเสนอคือน้อยแท้บัดยามหลังหวยออกมันหลุดแม่พี่น้องลง10หลุด7ก็เอา3ตัวเนาะมาลงให้พี่น้องเบิ่งแม่สิเอาแต่สูตรมันหลุดแล้วมาให้เบิ่งก็ได้แนวอื่นเท่าแล้วเนาะค่ะ แอด ถามว่ามักบ่แอดมักสูตรนี้ ฟันสูตรนี้พร้อมแล้วมื้อนี้ จับบ่พี่น้องมักบ่บ่มักก็ผ่านเนาะค่ะ มักก็ผ่าน มันก็บ่แน่บ่นอนเสมอไปค่ะพี่น้องนะคะบ่แน่บ่นอน นี่ค่ะ3สูตรนี้ นะคะ เอาแคปเอาเด้อค่ะพี่น้องในคลิปนี้นะคะ ยังบ่ทันได้ไปฮอดเด่นบนล่างเลยค่ะแต่จมอยู่โอ้ยแอดนี่ก็ได้เนาะ ปากว่าบ่ซ่าเพิ่นแต่ว่ามันออกน้ำลูกขุมขนแม่พี่น้องไผบ่แม่นพระอิฐพระปูนเนาะค่ะเอาขอโทษขออภัยเอาแนวทางให้มันเดินเด้อค่ะมื้อนี้หยุดยาว5มื้อ เฮ็ดได้เส้นเลือดใหญ่สิบ่แตกล่ะพี่น้องแต่ว่า5มื้อเนาะโอ้ยเอาสู้ไป กันตามนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะค่ะ หลังมื้อแลงแล้วแอดก็สิพักสิลงแนวทางรัฐบาลไทยในบัดนี้ หยุดยาวก็สิได้แกะสูตรไว้รัวๆเลยบัดนี้ ลาวพัฒนาหยุด 5 มื้อ 6 มื้อ 7 มื้อกับเสาร์อาทิตย์ค่ะพี่น้อง เต็มอาทิตย์พอดีนะคะ เต็มอาทิตย์พอดี เอาแคปเอาเนาะค่ะ นี่ล่ะพี่น้อง แนวทางก็ประมาณนี้ละ ก็ขอให้มาเด้อค่ะ มื้อนี้ 74 มักคักมักแน่มื้อนี้เนาะค่ะ 74 จะมาไหมเนาะนะคะ หลักร้อยเอา 2 ใส่เด้อ 2 ถึงมันสิอยู่หลัก 10 ล่าง ชน 2 อยู่ 4 สูตรว่างั้น กะบ่แน่ ตัวเลขมันเคลื่อนได้พี่น้องค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ